ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากวันนี้ Cardano นะครับ ก็เตรียมจะ partner กับ Amazon นะครับ ซึ่งข้อเท็จจริงนี้ไม่รู้ว่าไปถึงไหนแล้วและเป็นจริงหรือเปล่านะครับ เนื่องจากว่า Amazon เนี่ยมีข่าวกับ Bitcoin มาบ่อย โดยเฉพาะปีนี้นะ มีข่าวเรื่องของการสมัครงานโดยเฉพาะผู้จัดการนะครับ ที่เป็น คนที่มีความรู้นะครับ เกี่ยวกับ FinTech แล้วก็เรื่องของ Cryptocurrency ด้วย Amazon มีการประกาศสมัครงานนี้นะครับ รวมถึง Amazon ก็เป็นตัวที่ทำให้ราคาของ Cardano มีการขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ ที่ดีนะครับ แล้วก็ ไปในทิศทางที่มีการช่วยนะครับ ราคาของ Bitcoin มีแนวต้านใหม่ตลอดนะครับ จากที่ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น ดอลลาร์ ก็เป็นผลจาก Amazon นั่นแหละ ฉะนั้น วันนี้เราจะมาดูข้อมูลกันว่า Amazon นะครับ จะทำการ partner กับ Cardano มีความเป็นจริงมากน้อยขนาดไหน และมีข้อมูลมากน้อยขนาดไหนที่บ่งบอกได้ว่า Amazon จะ partner กับ Cardano จริงๆ โอเคครับ ในตัวข่าวเขาบอกงี้ ชาลฮอว์กินสันผู้ก่อตั้ง Cardano เขาก็ได้แสดง สำรวจนะครับ ความคิดเห็นบน Twitter เพื่อตอบคำถาม ว่ายักษ์ใหญ่ด้านวงการอีคอมเมิร์ซอย่าง Amazon มีแผนจะลงนามเป็น partner ร่วมกับ Cardano หรือไม่นะครับ อันนี้เป็นการถามใน Twitter นะ เพื่อจะตอบ ให้บรรดาแฟนคลับนะครับ และบรรดาสาวกเนี่ย มีการ pressing หรือ pressure นะครับสำหรับคนที่เป็น เป็น ลูกค้านะครับของ Amazon นะครับ ว่ามีมากน้อยขนาดไหนนะครับ เพื่อจะสามารถกดดันให้ Amazon เนี่ยยอมรับคริปโตเคอเรนซีได้ โดยแบบสำรวจอันนี้นะครับ ได้จัดขึ้น เมื่อ สี่ วันก่อนนะครับ โดยนาย พีเตอร์นะครับ เนรอฟ แฟนพันธุ์แท้ของ Cardano ซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย คน ได้มีการสอบถามไปยังชุมชนของ ADA นะครับ ถึงโอกาสในการเป็นหุ้นส่วนระหว่าง Amazon กับ Cardano ซึ่งจะเกิด ในเวลา coming soon อันนี้นะครับ ในแบบสำรวจนะมีผู้เข้าร่วมทั้งหมดประมาณ สามพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า คน และประมาณ หกสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คาดว่าการเป็นหุ้นส่วนนี้จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ในขณะที่ประมาณ สามสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่ามันจะไม่มีทางเกิดนะครับ นายชาลฮอว์กินสันก็ได้แสดงความคิดเห็นภายใต้แบบสอบถามโดยระบุว่าหากเป็นหุ้นส่วนดังกล่าวก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการจริง แต่เขาไม่สามารถล่วงรู้ได้เลยว่า Amazon จะเป็น partner กับ เอาแค่คริปโตเคอเรนซีนะครับ หรือ Cardano เนี่ยในเร็วๆนี้หรือไม่นะ มันก็ต้องตอบกันอีกสักระยะหนึ่ง เราก็มาดูตามข้อมูลกันนะว่าตกลงแล้ว Amazon นะครับ จะมีความ เป็น partner กับ Cardano ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ เอาที่สรุปนะครับว่ามีข้อมูลประมาณไหนบ้าง เออในส่วนตัวของผมนะครับ ในเรื่องข้อแรกนะครับ Amazon เนี่ยมีข่าวกับวงการคริปโตเคอเรนซีเนี่ยหลายสกุลเงินแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Dogecoin ที่ตอนนั้นน่ะเป็นกระแสอย่างแรง แล้วแฟนคลับเนี่ยพยายามที่จะดันให้ Amazon เนี่ยยอมรับ Dogecoin นะครับ เป็นสกุลเงินดิจิตอล แล้วก็มีทฤษฎีต่างๆมากมายโอ้ย Dogecoin เนี่ยจะไปถึง หนึ่ง ดอลลาร์อย่างแน่นอนนะครับ หรือ Go to the moon แน่นอน ถ้าเจฟเบโซหันมาสนใจ Dogecoin นะครับ ในการเป็นอีกตัวหนึ่งในการชำระเงินนะครับ ดังนั้น ในตอนนั้นอ่ะมันก็เป็นแค่ข่าวลือ แล้วก็แฟนคลับมีการเอาความคิดเห็นนะครับ มาทำแบบสำรวจกันเท่านั้นเองนะครับ นั้นโดยทั่วไปนะครับ ข่าวนี้ก็เลยหายออกไปจากวงการแล้วนะครับ คือไม่มีการตอบอีก
ในข้อที่สองนะครับ เรื่องของคริปโตเคอเรนซีเนี่ย ก็มีหลายครั้งนะที่ ที่เหมือนแบบมีข่าวลือนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Amazon เนี่ยจะเข้ามามีส่วนร่วมในวงการของคริปโตเคอเรนซีนะครับ โดยตั้งเป็นทฤษฎี โอ้อันนู้นอันนู้นอันนี้โยง มาถึงคริปโตเคอเรนซีแบบ เออมันก็น่าเป็นไปได้นะครับ ในช่วงที่ราคาบิตคอยน์เนี่ยมันจะปรับขึ้นถึง สี่หมื่น ดอลลาร์เนี่ย ก็มีข่าวเรื่อง Amazon นะครับ Amazon จะ เข้ามามีส่วนร่วมในคริปโตเคอเรนซีเนี่ยจะเข้ามาอยู่ในวงการของคริปโตเคอเรนซีในด้านการเป็น payment นะครับ ในการชำระเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นข่าวที่โคมลอยนะครับ คือมีแค่สำนักการข่าวท้องถิ่นเท่านั้นเองที่ ที่ได้รับรองตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นข่าวลมๆแล้งๆนะ เราก็เป็นไปไม่ได้นะครับสำหรับตัว Amazon ที่ออกมานะครับ ถึงแม้ว่าจะมีหลักฐานบางอย่างที่ Amazon นะมีใบนะครับในการประกาศรับสมัครผู้จัดการนะครับ หรือวิศวกรนะที่มีความรู้เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีและก็ฟินเทคหลายอย่างนะครับ ที่จะเข้ามาร่วมนะ ฉะนั้น รูปแบบของ Amazon นะครับ ถ้าเกิดจะเข้ามาร่วมในวงการคริปโตเคอเรนซีก็จะเป็นระบบ Payment ก่อนนั่นแหละ อย่างที่ท่านเคยได้ยินนะครับ มาหลายเดือนแล้วตอนที่ราคา Bitcoin จะขึ้นถึง สี่หมื่น ดอลลาร์นะครับ ก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับ คือ คือน่าจะมาระบบ Payment ก่อนนะครับ แล้วถ้าเกิดจะถามนะครับว่า Cardano เนี่ยจะมีส่วนในระบบ Payment ของ Amazon มากน้อยขนาดไหนหรือไม่นะครับ ผมต้องตอบว่าเป็นไปได้น้อยมากๆ เนื่องจาก Cardano นะครับ ก็มีระบบและมีวิธีการทำงานของตัวเองนะครับ บนแพลตฟอร์มของ Cardano เขาก็จะมีรูปแบบของตัวเองนะครับ ที่เป็นอ่าฟินเทคของเขาอะนะ แต่ว่า Amazon นะดูท่าทางนะครับที่ถ้าเกิดทฤษฎีตรงนั้นนะเป็นจริงนะครับ คือใบสมัครงานนะ อ่าก็เห็นผู้จัดการแล้วว่าวิศวกรอาวุโสต่างๆ ที่มีความรู้เกี่ยวกับการเงินและคริปโตเคอเรนซีดูทิศทางตรงนี้ Amazon ถ้าเกิดเข้ามาในวงการคริปโตเคอเรนซีจริงๆแล้วอ่ะ เขาน่ะจะมีการทำระบบ Payment เป็นของตัวเองนะครับ ฉะนั้นการที่จะพึ่งกับ Cardano เนี่ยเป็นไปได้ยากมากๆ
และในส่วนที่สามนะครับ ผมคิดว่าเรื่องของ Amazon เนี่ย ก็ไม่ได้มีแค่ข่าวเรื่อง Cardano อย่างเดียวนะครับ ก็มีวิทริกบูเทรีนนะครับ ที่พูดแบบนี้มามาหลายครั้งแล้วนะ แต่ว่าเอ่อทาง Amazon ก็ยังไม่ตกลงสักทีนะ เนื่องจากว่าเขาอ่ะก็คงต้องการนะครับ อ่าอิสระนะครับ หรือรูปแบบในการทำงานที่เป็นของตัวเองนะครับดังนั้นการที่จะเป็น partner Cardano เนี่ยเป็นไปได้ยากมากๆนะครับ เป็นไปได้ยาก เพราะ Amazon เนี่ยต้องการมีรูปแบบการทำงานของตัวเอง แต่ที่น่าสังเกตคือชาวเขาก็เป็นคนรับปากนะ ว่าเออเขาก็พยายามที่จะเป็น partnership กับ Amazon อยู่นะครับ มี ซี อี โอ หลายคนก็พูดเอาไว้นะครับ ในข่าวเก่าๆ แต่มันไม่ดังเท่านั้นเองนะครับ ไม่ดังเหมือน Cardano เพราะว่า Cardano มันมีกระแสตอนนี้นี่นะครับ ฉะนั้น ผมว่ามี ซี อี โอ หลายคนเนี่ยพยายามล็อบบี้แล้วพยายามพูดแล้วนะครับ แต่น่าจะไม่ได้มีผลอะไรนะครับ Amazon ยังไม่อยากเข้ามานะครับ เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีเร็วๆนี้แน่ ฉะนั้นเป็นไปได้น้อยมาก ก็มีอยู่สามข้อนะครับที่ เป็นประเด็นหลักนะครับในช่วงนี้ก็คือเรื่องของ การทำแบบสำรวจนะครับ ไม่สามารถที่จะบีบให้ Amazon เนี่ย สามารถจะรับคริปโตเคอเรนซีในสกุลนั้น หรือเครือข่ายระบบนิเวศนั้นได้จริงนะครับ อันนี้เป็นข้อแรก ในข้อที่สองนะครับ คือเรื่องของ การสมัครงานของ Amazon นะครับ และคุณลักษณะที่เป็นวิศวกรอาวุโส เป็นวิศวกรผู้จัดการที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของคริปโตเคอเรนซีหรือฟินเทคนะครับ นั้นทิศทางของ Amazon เนี่ยก็บอกตามตรงอยู่แล้วว่าเขาเนี่ยจะสร้างแพลตฟอร์มที่เป็นของ Amazon เองนะครับ ส่วนคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็น่าจะมีการใช้เหรียญนะครับ เป็นเป็นการเป็นสกุลเงินปะปายนะ เพื่อจะทำการชำระเงินก็ว่ากันอีกที นะ และอย่างที่สาม คือก็มีมี ซี อี โอ หลายคนเข้าไปพูดกับ Amazon นะครับ แต่ Amazon ยังไม่ได้ตอบนะครับ แสดงว่าถ้าเทียบคะแนนกันแล้วนะครับ ในสามข้อเนี่ยก็น่าจะมีน้ำหนักพอที่จะบอกได้ว่า Cardano เนี่ย Amazon เนี่ยน่าจะไม่ได้เป็นการ partner กับ Cardano นะครับ ในขณะนี้นะครับ เป็นไปได้ยากมาก ผมต้องบอกนะ เป็นไปได้ยาก แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ ว่าทาง Amazon เนี่ยจะมองศักยภาพของ Cardano หรือว่ารูปแบบการทำงานที่สามารถทำงานร่วมกันได้มากน้อยขนาดไหน เราก็ต้องว่ากันอีกที เพราะชาวก็เป็นคนทำงานยากด้วยนะครับ ถึงแม้จะว่าจะเป็นคนการทำการตลาดที่เก่งนะ แล้วก็แกก็มีไอเดียดีนะครับ เป็นมีความเป็นผู้นำ แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาองค์กรของ Cardano ไม่ให้อยู่ภายใต้ร่มเงาของ Ethereum นะครับ อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ ถือว่าเป็นองค์กรที่ทำงานเอกเทศมากที่สุด นั้นตรงนี้ผมขอสรุปนะครับว่า ยากนะครับ ขอเอาเป็นว่ายังไม่ได้นะครับ ไม่น่าจะได้นะครับ ทุกคนคิดว่ายังไงนะครับ ผู้ฟังคิดว่ายังไง และคนที่ติดตามช่องผมคิดว่ายังไงนะครับ พี่น้องนะครับ ก็สามารถโหวตมาได้นะครับ หนึ่ง คือ Amazon เนี่ยสามารถที่จะร่วมการเป็น partner กับ Cardano ได้ กดหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ได้กดสองนะครับ ลองกดมาหรือคอมเมนต์เพิ่มเติม ส่วนตัวผมอ่ะ ผมบอกว่าไม่ได้ <laughs> ก็ดูน้ำหนักคะแนนแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นไปได้ยากมากนะครับ และผมคิดว่าคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์น่าจะมีประโยชน์นะครับ ที่จะแบ่งปันความรู้ตรงนี้ด้วยกันนะครับ ใครมีความรู้เพิ่มเติมมีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามีทั้งหมด สี่ ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม โดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้เลย เพราะ Line กลุ่มนี้ก็ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ และจะสามารถช่วยท่านนะครับในการลงทุนลองเข้าไปคุยกับเพื่อนๆดูเผื่อได้ไอเดียได้เหรียญได้การลงทุนแบบใหม่นะครับสำหรับวันนี้เราหวังว่า Cardano หรือ ADA จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ